สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง ketty บักตู้หลงคอกนะคะ วันนี้เราหลงคอกมาเดินที่ตรอกซอกซอยในเมืองโรโดสประเทศกรีซ บังเอิญเราก็มาเจอขบวนพาเหรด เป็นขบวนที่เฉลิมฉลองโยตี้โยตี้ก็คือวันสำคัญ วันสำคัญทางศาสนาวันนี้ก็คือเป็นวันปานาเยีย ก็คือพระมารดาของพระเยซูคริสต์นั่นเอง ที่กรีซจะนับถือศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ในเส้นทางที่ขบวนพาเหรดนี้เดินผ่านก็จะมีชาวบ้านผู้มีจิตเลื่อมใสมาตั้งโต๊ะแล้วก็เผาเครื่องหอม แล้วก็มีเหมือนน้ำมนต์บรรจุในเครื่องเงินอย่างดี เพื่อสะบัดประพรมให้กับผู้ที่เดินทางมาพร้อมกับขบวน หรือแม้แต่ผู้ที่มีความศรัทธามากๆ ก็จะลอดใต้รูปของพระเยซูคริสต์และพระมารดาที่ประดับประดาด้วยช่อดอกไม้สวยงามนั้นนะคะ ตลอดเส้นทางนั้นเราก็จะได้ยินแต่ละคนกล่าวคำอวยพรให้กัน ซึ่งพูดว่าโครเนียโพลาเราจะเห็นว่ามีทั้งข้าราชการทั้งทหารและพลเรือนแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศนะคะ เดินร่วมขบวนไปด้วย ซึ่งวันนี้เป็นวันตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเราลัดเลาะบังเอิญมาพบขบวนนี้พอดีก็ได้โอกาสถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องของเราดูว่าที่นี่มีประเพณีเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าวันนี้มีวันสำคัญทางศาสนาก็คือวันปานาเยีย และนี่ก็เป็นที่มาของคำอุทานของชาวกรีกบางคนที่ชอบอุทานคำว่าปานาเยีย
Πολλά Μιχαλάκη.